Go. Monkey on the move! Pirate Swift Escape! Call me Captain Bananas! Pirate Swift Escape! Here I have my trophy! Call me Captain Bananas! Pirate Swift Escape! in hot with monkeys เดี๋ยวออกฟ้าให้นะตอนชิดแรกหายไปหวานเหรอตรงไหนตรงไหน เซนมึงดีว่ะเพื่อนครูให<อ> <10 S 2> ้สิบคะแนนไม่มีมีครูได้ความรู้ใหม่เลยนะ,ยะระดุงอยู่นะแอบทะดุงั้นะ่ะ Hoa hạng hả? hạng pin rồi hoa hạng Tao hạng hoa hạng hoa hạng lượn งองัวาีลูกผลโดนแล้วตำรวจเล่นผมแล้วหลไย้างลกเมาปหน็กน้องเมาปะนี่ ฮุกเมาไม่ได้เที่ยนิ้วเร็วจังไม่เร็วใส่มาดิใส่มาดิ มันสะดุ้งหนูนะมเมาแต่ตำรวจแม่งจับพอร์ตโดนไปห้าพันสวยสัสดีนะยังแค่ห้าพันไหนที่อ่ดีไม่โดนเยอะกว่านั้น คุ้ยแม่รุนปอมรุนรัวเลยเฮียมันมาเต่าอดันจริงหมดนะอ่า กลัวดะบ้ากลัวนะ The Legion h e p l u n d e r e a Hellborn tower. อ what we g o n do? p i v t e Swift. ไบอกตวนี้วะผู้มาทำใบไงไอ้หี้ยะ้าวิข้าตัวข้าตัวบนกูมาทำหียอะไรวะเนี่ย ้ยเพื under siege. ่อนนี่จะให้ยี่สิบเคไม่เอาสรุปโดนเรียกอย่างซวยห้าพันเนี่ยพวกยังน้อยอยู่นะจริงจริงสำหรับสำหรับตอนนี้นะสำหรับสำหรับพวกแบบพอตตอนเนี้ยนะพอตตอนนี้กดมันแรงจัดเลยนะห้าพันที่ถือว่าโชคดีแล้วนะเฮีย fine! Oh. Brace yourself. I'm coming mm -hmm. at you. I'm right. our... Pirate swift escape! I'll have you sing! Petty, I know it. <laughs> hey, Let's go! Pirate swift escape! On the moon. like a breeze. The the Let's hoist the snails. เปลี่ยนมุมกล้องเหรอพี่มุมเดิมครับแค่สลับก,กล้องเฉยแค่สลับเฉยครับ A legion of plunder the hellborn tower. It's time to plunder. Take that, you scurvy dogs. ว่าดีกสองนาทีข้างบนนาทีหนึ่งอันนี้นาทีนึ่งที่รียมไม้ดาวว่โฟูดังฮิ่ง ระวังเดี๋ยวลอให้ปะเจราล่อซ้อนผมมากนะผมรอดรับสกิลครับไปรันนะเพื่อนผมน่าทำบิงมามันน่าจะเห็นแล้วนะหมดแล้วเฮ้ไม่ทำเลย มิดัดมิดัดมดัด e r i ่าวิ่ว่เต่าเฮ้ยลิงไลยย่โยะ,ะ <c oughs> ใส่โลให้ล <c oughs> ข่ัญตายในยานั่นเนี่ยอ้นนีโดนกินเอกตายนะไอ้เหี้ยอืม เตามเลยมันแรงจริงครับเพ่นอ่ะชนแล้ตายหมดแล้วมันเล่นสนุกด้วยวในเลนมันก็เก่งภาคเหนือตาก็ไหวตาก็เก่งตัวมัแม่งโคตรครบเครื่องอ่ะเห็นนะ อยู่เน,นการโดนกดไปเคียย์สแต็กก็ได้ตามไหฮยตัวแม่งเก่งจริงครับเช่น ไอ้ปุ้นซับไอ้ปุ้นซับไอ้นซับไอ้นซับออกซายปะสายสายสายห็นปะสายยาวเลยสายยาวเลยอันิ้วหลังมึงอ้นิ้ว

Fist, oh, nobody told me the oh, oh, oh. oh, oh. oh, oh. Pirate swift escape. He to how, what? <laughs> no. Brace yourselves I'm coming in hot with monkey's roar Pirate swift escape Brace yourselves I'm coming in hot with monkeys roar! We be under siege! Let's go. Oh, dying. Let's hoist the snails. What are we gonna do? Brace yourselves! I'm coming in hot with monkeys roar! Call we'll me Captain Bananas! <laughs> we'll be on the move. <laughs> Let's go. Call me, Captain Banana. <clears throat> Let's hoist the snails. <laughs> <What? laughs> oh yeah. Monkey on the move. <laughs> เฮียคลิปบนเฮียดอนนะดอนมงมาไปอ่ะจ<ป>่าแฮ่ขอบใจที่ใบ้อี๋อะไม่งั้นกูไม่ไอ้สัตว์ มาเนาะเกือบตายแล้วอ่ะนีวิวขอสกิลสามไปแล้ววนะ่าิว

Head me here. Be under siege. Nobody told me the the hellborn of plunder tower. Take that, you scurvy dogs. Let's hoist. the under siege nhưng heo ô đây ba there blood in luôn thôi <tnak papyrus> <tohy> lờ cắt luôn nào đi chết nào đi chết anh นี้โดดเมมหนู mua mua ไอ้เหี้ยเราคู่ này, thật. Swift escape. I'm coming in hot with monkeys roar. Monkey on the moon. The Legion have plundered a hellborn tower. what? Maybe what? I'm not going Monkey on the move. Haste. Oh, project Someone's all washed up. <laughs> Let's go. Brace yourselves. I'm coming in hot with Monkey's roar. Monkey on the move. <laughs> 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 the Legion of Plunder. The he เบิร์ดไปหมดแล้วไอปสวยวิ่งเลยไปน้องเด็วคุณป้าไปเฮียป้าไปผุ้มัวใช่ไหมนี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ เอาป่ะกูกูตรนูโน้นได้เอาป่ะกูไปเลยแบ่โอ้ยไม่ตายคนดีเลยเจลาไปรับเจลาไปรับมาอยู่มาอยู่เดี๋ยวใบให้เดี๋ยวใบกินหน่อยครับ My power. Yeah, the delivered landlubbers! My brilliant light is blinding. ทีหนึ่งหวานหมดและวลุนบอลเนาะโอ้โหหายเลยเฮ <c oughs> ีย <c oughs> magic h a ู a l i m ะ The Legion of Plunder the h e l l b o วยแม่งไปตอนไหนวะที่วิดเลยวกลับเหรองต้องมีบ้างร่างนี้ซื้อไงมาซื้อไม่ได้ครับร่างเนี้ยร่างเนี้มันเป็นร่างแข่งร่างโตเลนบางทีจะกินไหนเก่ง ตั้งนี้ป่ะตั้งกับตันเนี่ยไม่เน่บดีนะต้เซียถูกหวังเนาะใ่ของโบอ่ะเห็นปะพี่ใ่ของโบอ่ะเหีย

ตัวจริงลูกพี่ก um> ูแม่งโดนกูสองคนเนี่ไม่ได้เล่นเลยเลือดพัมด เอาของเหรอปาะล่ะเดี๋ยวกูขอกลับไปรีเล่นได้ของก่อนดิ ระวังอะไรครับ่อกูายฆ่าอยู่แล้วขายฆ่าอยู่แล้วอ ระวังเฮียโอ้เอ้ยครับน bay cái này không? Chị lìa sinh cơ. Someone all washed up. đấy, lên nữa. Cứu tôi เอ,เอ้ามีเห็ุแม่อะไรเนี่ยน่าหิจังวะด่าเลยวะพี่ตาอยูนนะ่เนาะทไลทสามทีให้ดูหน่อยพี่สูก็ทไลท์อยู่เนี่ยสามที่เสียงามีหนึ่งสองสามเนี่ยสามที 1, 2,

i to plunder the Hellborn Tower! A Hellborn!